สวัสดีครับ แล้ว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 
เร็ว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 
เออไอไลสดไอไลสด เฮ้เฮ้เฮ้
คนเบิ่งจะคนละ
ท่านไหนมีท่านไหนมี
ไปบังน้ำ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยว
บังน้ำ
ไอ้ไอ้
เอ๊ะเอาเครื่องไปเบิ่ง
เครื่องนี้เขาตายแต่ว่า เดี๋ยวไล่กัน ต้องไล่สองเครื่อง ใจเย็นใจเย็น
จับทีละสองเครื่องเลย
นี่อีกเครื่องนึงกัน มวยสดมวยสด
ว่าใช่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวกูเอาไปเดี๋ยวยูฟ่าบูมเด็กเตียนไปไปเชียร์ข้างหลังได้
พิมพ์พิมพ์ดูพิมพ์ดู
พี่มาเลย
สดอตสดก่อนชกอตกวางสิพิมพ์เลย เออ
เล่นวัด
เอ้ยพิมพ์ถิกว่าพิมพ์ถิกว่า
สด
นะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อนๆช่อง YouTube Sor phattanachai วันนี้นะครับผมอยู่ที่เวทีมวยอตกครับศึกช้าง มวยไทยนะครับศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรครับอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์คู่ที่หนึ่งสิงห์ดำครับสิงห์ดำยุทธสุราชเจอกับก้องมงคลทีเอ็นมวยไทยครับคู่ที่สองยอดแสนไกลนายกเอท่าสาราเจอกับก้องไกลสจเปียกอุทัยรองคู่เอกนี่ครับตรงนี้เลย ไปไป
ราชเดช เรียนมวยไทย
ผู้ใดผู้ใดผู้ใดมือนี่ล่องคู่เอกผู้ใดมาเชียร์ผู้ใด
ซันโวครับ
นี่ฮะบอกว่ามาเชียร์ซันโวนะครับวันนี้ ต้องบอกว่าอ่าพี่ป๋องพี่ป๋องพี่ป๋องสวัสดีครับมาแล้ว แก๊งนี้ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆมวยสดครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เป็นไงกันบ้างครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปเดินไปดูนักมวยนะผมพาไปเดินไปดูนักมวยแป๊บหนึ่งครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับมวยสด ดอท คอม นะครับเดี๋ยว นะครับพาเดินไปดูนักมวยตอนนี้อยู่กับ อ่าฝั่งนี้นะครับฝั่งของซันโวนะครับซันโวบูมเด็กเซียนอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เลย
ว่าคนหรอก
บอกเลยบอกเลย บอกเลย
บอกว่า
บอกเลยบอกเลย เฮ้ย จะไปกดวางกับพ่อ
เดี๋ยวสิ
เฮ้ยโอ้ยเศร้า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 เอาเอาเครื่องนี้ไปเอาเครื่องนี้ไป
เอาเครื่องนี้ไป คนเบิ่งจะคนสิบ
สองบอกไปเลยบอกไปเลยอันนี้อันนี้ช่องยูทูบไปบอกไปได้เลยบอกยัง
ก็ยังก็ได้
เออ
พี่น้องมาเก็บ
นี่บอกไปเลยเอา
ไอ้บอลเดี๋ยวดิ
สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับ
นี่ครับเป็นไงบ้างครับถ้าเสือแต่ต้อง
อยู่กับผมยอดไปโทรครับ
เดี๋ยวผมจะไปดูครับ
ไม่โทร
เอาไปดูยูฟ่ามาเลเซียครับ วันนี้มาเชียร์เจ้า ซันโวยูฟ่ามาเลเซียครับ กับราชเดชทีเอ็นมวยไทยครับ
พาเดินดูพาเดินดูดิ พาเดินดูเลย
คนไม่รู้จักซื้อ
พาเดินดูพาเดินดู
ไป
บรรยากาศนะครับบรรยากาศรอบๆฝากเพื่อนๆติดตามนะ
นี่ครับบรรยากาศรอบๆครับ นี่ก็จรวดไฟครับ
ดูรอบๆนี้
หมุนแล้วนะ
แปดนะ เหรียญเลยเด้อทายยังทายเลยเอาเลย
ไปตามมันไปปะ ตามมันไปปะตามมันไปปะ
รายการนะครับ อ่า มีคิวเจอกับทาง ก้องมงคลทีเอ็นมวยไทยนะครับ อ่า ก็มาแล้ว
เออ
เอานี่มานี่มานี่ นะครับผมให้ผมให้เด็กน้อยถือนะวันหนึ่งนะ ผมให้เด็กน้อยถือนะ เอาไปไล่สดเอาไปไล่สดให้ไอ้เนี่ยเอาเออลุยเลยอยากไปยังไปเลย ทายกันเองก็ได้ทายกันเองก็ได้
เจ๋ง จรวดไฟเอาปืนปัดคอมเมนต์ยังไง ไปหามาดู เอ็นซีอยู่แล้ว ฮะเอ็นซีอยู่แล้ว บัวบัว
เอาเลย
Oh no
ดีไหม
นี่ครับ นี่ครับอันนี้ไม่ได้ไปครับมากินครับพวกนี้
กองเชียร์
กองกองเชียร์ครับกองเชียร์ครับ นี่ครับสองพยัคฆ์ครับไม่ได้กินเสยเลยลงไป อเมริกันใต้ครับ โอ้ no อร่อยปะ อร่อยปะ
แฟนมวยที่อยู่ด้านนอกนะครับ เราแข่งขันหกโมง ที่ต่อหกโมงที่ต่อห้าโมงห้าสิบนาทีครับเหลือเวลา ไปที่อยู่ด้านนอก
เว้าแน่เว้าแน่เอ้ยเว้าแน่
โอ้ยดูว่าก็ขาดตอน เอ้ยเจอเจอเลย
ครับอ่ะเดี๋ยวไปดูไปดูพร้อมๆกันดีกว่า ไปดูเรื่อยๆครับตอนนี้ ผมอยากคุยกับนักมวยทั้งสองคนเลยแต่ว่าเดี๋ยวไปดูเนื้อตัวมุมน้ำเงินที่กำลังจะขึ้นกันก่อนนะครับ นี่ครับ มักไผ่คู่แรก
ไปก็ไป
เอาเบิ้งเอาไปเบิ้งเอาไปเบิ้ง
แดงครับแดงครับ
มักไผ่มักไผ่สิงห์ดำครับสิงห์ดำครับกล่องมงคลมักไผ่
มักสิงห์ดำครับ
มักไผ่ก่อน
สิงห์ดำครับสุระ
มัก มักสิงห์ดำ เออ คู่เอกเด้คู่เอกกูจักปะ
สามสิงห์ สองกันเมน
เออ
ตก ชัย มักสามสิงห์ครับ
มักสามสิงห์บอก เราคู่คุณร้องไงราชเดชกับซันโวเลย เฮ้ยราชเดชเขาเก่งเด้พ่อสิหูเกมเขาบ่ โอเคไปห้องไปงานงาน หาราชหาราชเดชกัน
ไปทางไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปดูนี่ดีกว่า ไปดูนี่ไปดูนี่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  เดี๋ยวตรงนี้
ครับผมเสียงดี ยิงสุกเก่งใส่เลยเก่งใส่หลังแน่เลย ดูกลางที่เขาก็มีตัวบวมแน่
คือที่สองฝั่ง
อ่า
ผมผมเห็นราชเดชแวบๆนะครับเมื่อกี้แต่ว่าไม่รู้ราชเดชอยู่ไหนแล้วอ่ะ ราชเดชไหนไปนวดนวดน้ำมันเนาะเดี๋ยวไปนวดตัวแล้วเนาะ เดี๋ยวไลฟ์กันไปตรงนี้จนถึงมวยเริ่มนะครับ โอเคน่าจะน่าจะยากแล้วเดี๋ยวผมยังไงถ้าเจอเดี๋ยวผมไลฟ์ให้ดูใหม่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอดูหลังเกมนะครับวันนี้ถ้ามวยมันๆมวยสนุกสนุกนี่เดี๋ยวถ่ายให้ดูตั้งแต่คู่แรกเลยนะครับแต่ว่าถ้ายังไงเนี่ยหลังเกมผมถ่ายประมาณคู่สองคู่สามคู่สี่นะครับได้ดูกันแน่ๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ไปเหลือเครื่องเดียวแล้ว
ไปมาได้อีกตัว ไปมาได้อีก มันมีบ่ มามาลองเพลงน้ำไอ้มา มา เอามาเอามาแจมกันเลยมา นี่ไอ้ไอ้สามสิ่งเลยกีตาร์มา ไอ้พ่อกองไอ้มา
ไอ้ซันโวตีหวยบอก
ซันโวตีคู่สาม ล่องคู่เอก
ลองเวก
เออ มาน้ำกันกับว่าหูจักเดี๋ยวว่าตีคู่ไหนเลยดิ โอ้ยนอ
เสื้อตัวนี้เลย
ลือสอเด
ฮะ
ไป ที่ว่าแสงมานี่ตีกันกับมันนั่นแหม
เจ้าก็ได้ไป ก็ต้องกินอ่ะ
ไม่ได้ไป
เอาจะเสื้อไม่ได้กินนะ
ไอ้ไม่ได้ไปที่บ้านไอ้ไป
ฮะทีมงานไป
เออนะเที่ยงก่อน
ทีมงานไป
ทีมงานไป นะครับ นี่ก็อินซีทองครับ มีรายการหรือยังมีมีรายการไปเอา
ผู้ใด ยังครับผม ยังครับยัง
ตอนนี้มีรายการ ไปล่าสุดเป็นไงอาการ
เออ ก็บ่ได้เป็นหยังแพ้แตกซื่อๆบ่ทันเมื่อยบ่ทันหยังแล้วก็แพ้ใหญ่นำ
สูงแห้งอ่า
ต่อยบ่ได้ร้อยสี่สิบสามผมต่อยบ่ได้ดอก
เราตอนนี้น้ำหนักที่แบบอยากได้อยากตี
ร้อยร้อยสามสิบแปดแล้วบ่เคยได้ต่อยจักเทื่อบ่เคยได้ต่อยเวทเจ้าของมีแต่สี่สิบขึ้นสี่สิบขึ้นอย่างเดียว
แต่ให้ในกับมีสามสิบแปดตันกับแสงวันนี้ไปปั๊มอยู่น้ำกับโอเคแล้วเนาะ
ครับได้อยู่ว่า
โอเค
มันซ้ำๆกันล่ะ
ล่าสุดแพ้
ชาโด
เอาไหมปะ
โอ้ยใหญ่หมูสูงมันสูงเล็กน้อยบ่ได้ดอก
แต่ว่าฐานน้ำหนักได้กันอาจจะเอา
เอาถ้าบีบลงมาต่อยเอาเอ้ย
ถ้าโดคือสิยากแล้วล่ะต้องไปประมาณสี่สิบสี่สองแล้วซะโด
ถ้าบีบมาสามแปดตีเลยผมว่า
เออ
เมื่อนั้นผมเมื่อนั้นผมมา
อะไรฮะ
ท่านเบิดแห้งใสกับผมแผลแตกเนาะแล้วก็อีกอย่างมันใหญ่เฮ็ดหยังก็กำลังว่าสิลองเล่นยกสี่เบิ่งลองลองนำเบิ่งกันนะ เลือดมันไหลนำแหละหมอจับแผลซ้ำเออ
เออเห็นละ กำลังสิเดินแหละ
เออกำลังสิเริ่มลองนำเบิ่งนะ
ถือศอกก่อน
ครับเรียบร้อยเอาสาร
โอ้ยเนาะเอาฝากกันแฟนติดตามเนี่ย
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับเอ่ออินทองอายุหลายแล้วแหละแต่ก็ยังสู้อยู่คือเก่า
อายุเท่าไหร่จะว่าอายุหลายอายุเท่าไหร่แล้ว
<laughs> เศร้าเจ็ดเศร้าเจ็ด
เศร้าเจ็ดหนึ่งโอ้นะครับ
ครับผม เอาเป็นรุ่นที่รุ่นใหญ่สุดในค่ายแล้วเนาะหลายอยู่ตัว
หลายหลายใหญ่อยู่ในค่าย
เออใหญ่สุดในค่ายแล้ว
เออนะครับ
ว่ารุ่นแรกเลิกไปหมดแล้วเหลือผมผู้เดียวนะ
เอาซูมือนี่เอาบอกกันเลยยิ้มเจ็ดแล้ว เศร้าตีมวยสิไปเห็นหยัง
ถ้าติมวยนะ ผมมักเฮ็ดธุรกิจส่วนตัวครับ เกี่ยวกับขายของขายหยังก็ได้เกี่ยวกับขายของนะ
อ่า ตอนนี้ก็กำลังฮิตในโซเชียลเลยเนาะ
ก็ ครับก็วางแผนวางแผนไว้อยู่ว่าจะขายนั่นขายนี่อยู่แต่ว่าบ่ทันได้ได้เฮ็ด
เออ โอ้แต่ว่าตีมวยมาจนหอดยี่สิบเจ็ดปีน่ะจะมีเงินพอสมควรแล้วล่ะ
ทางการ ปลดปลดหนี้ปลดหนี้ให้พ่อให้แม่ไถนานั่นไถนานั่นไถนานี่ซื้อรถก็เบิดแล้วเงิน
<laughs> นะครับ
<laughs> คันคันเลิกมวยก็ นับหนึ่งใหม่อีก
นับหนึ่งไหม
แต่ว่าก็ ก็วางแผนไว้แน่แล้วแหละตอนแรกก็ว่าสิไปไปนอกไปหยังคือเขาแหละแต่ว่าบ่ดีกว่า อยากอยู่บ้านนะเมื่อยแล้ว
กะโซเลกันนะครับใส่คำว่าโซเลแล้วกันนะครับ
เคยเบิ่งอ้ายเล่นกีตาร์บ่ เคยเบิ่งอ้ายเล่นกีตาร์บ่เออมาไปเล่นนำกันบ่
เล่นบ่เป็น
เอาไปลองแล้วเนาะ
ลองบ่เป็นเต้นเป็นอย่างเดียว
เต้นเป็นอย่างเดียวเออได้ขาดแดนเซอร์ได้อ้ายอะ
เดี๋ยวเอามันไปเต้นสองคนนั่งกลาง
ได้ขาดแดนเซอร์ขาดแดนเซอร์เดี๋ยวมื้อหน้าเราพ้อกันเนาะ
กับผู้ใดห้องก็เข้ามานะครับตอนนี้ผมอยู่ที่
เอาเพลงหยังขึ้นเพลงหยัง
แต่ว่าพอออกเพลงสะ
เวทีมวยอตกครับ
ได้ได้สุเพลงบ่
เวทีมวยอตกนะครับ
พอเพลงสะ
เออได้
มื้อนี้ก็
บ่ให้เล่นเพลงซาดอก
หลายๆคู่นะครับคู่รองนี่ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ได้เลยนะครับราชเดชครับซันโว นะครับ
ไอ้ยี่สิบเจ็ดเหรอ
แล้วก็มีหม่องนี้ผมอยู่ล็อกไปกันนะครับอยู่กับสามสิงห์นะ
เอาบ่
แล้วก็นี่เท่าไหร่
ครับหม่องนี้ก็เป็นพี่เลี้ยงของสามสิงห์เนาะอินซีทองนะครับอินซีทองปอปีนภัทรตอนนี้อินซีทองก็อายุประมาณ
อันนี้ยี่สิบสามนะ ถามจริงยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบเจ็ดแล้วอายุหลายแล้วนะครับ แต่ก็น่าจะชกได้อีกยาวๆอยู่เพราะว่าร่างกายผมว่าร่างกายอินซีทองร่างกายดีนะครับ
ถ่ายรูปว่าเฮา
ร่างกายดีนะครับ
มาถ่ายรูปเลยมา ถ่ายรูปกับยอดมวยก่อน เอามาไหนเด้อยอดมวย
ผมว่าแล้วก็ฝากกดไลค์หน่อยเด้อครับฝากกดไลค์หน่อยเด้อเดี๋ยวผมพายางไปเบิ่งจักหน่อย อ่ะเดี๋ยวมาพี่เดี๋ยวมาพี่ นี่ครับ ต้นหน้าผมนี่สามสิงห์ครับ สามสิงห์ปอพินพัฒน์ครับ อ่า เนี่ยตัวมอนิกาซันโวครับซันโววงเล็กเซียน อันนี้กันนักมวยกันยางน้ำกรดกันมา เออซุมนี่ก็จักอีหยังยางป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนไปโอ้ยมุนน้ำพับ เฮ้ยใบของไอ้ปะนี่ใบของไอ้ปะนี่
นะ
ออกมา
ไปดูมาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดังกว่านักมวยก็ วัดกีนี่แหละครับวัดกี ครับ ครับ
สวัสดีครับสามสิงห์
ครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ยี่สิบเอ็ดครับ
ไฟล่าสุด
ชนะเพชรดำครับ
ที่ไหนอะ
ที่หาดใหญ่ครับ
หาดใหญ่เลยไฟนี้กลับมาในกรุงแล้วเราหลังโควิดเราขยับตัวมากี่ไฟแล้วครับ
สามไฟต์ครับ
สามไฟแล้วผลงานเป็นไงบ้าง
ก็แพ้สองชนะหนึ่งครับ
แต่ว่าล่าสุดนี่
ชนะ
ชนะมาไฟนี้เจอกับ
อ่ายกพลันชัยครับ
เคยดูฟอร์มการชกเขามาบ้างไหม
ก็ดูครับ
เป็นไงเขาเป็นมวยสไตล์ไหนยังไงพอบอกได้ไหม
ก็เป็นมวยเข่าครับแล้วก็มีหมัด เสริมด้วยครับ
แล้วเราอะ
เราก็มวยเข่าเหมือนกันครับ
มวยเข่าเหมือนกันนะก็จอมยุทธเข่าทั้งสองมาเจอกันจะเอางี้เร่งยกไหนเดินยกไหน
ก็ไปเรื่อยๆก็คิดว่าสามสี่ห้าครับ
สามสี่ห้าน่าจะเอานะครับ โอเคฝากแฟนๆติดตามหน่อย
ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับช่วยเป็นกำลังใจแรงเชียร์ผมนะครับวันนี้ผมสู้เต็มที่แน่นอนครับผม
ครับขอบคุณครับ สามสิงห์นะครับ โอเคประมาณนี้ก่อนนะครับประมาณนี้ก่อน อ่า ประมาณนี้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับผมจริงๆที่เข้ามารับชมครับมาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันที่ตรงนี้ครับ อ่าที่ช่อง YouTube Sor phattanachai นะครับใครที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับหรือว่าไม่ก็ได้นะครับจะกดไลค์ให้ก็พอนะครับ ก็วุ่นวายหน่อยนะตอนนี้คนมันเยอะมากเลยหลังเวทีนะครับวุ่นวายวุ่นวาย เบิ่งที่ล่ะ ปุ่มกันนุ่มปุ่มอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวพอกันนะครับเดี๋ยวผมถ่ายหลังเกมไปฝากนะครับ กับฝากกดติดตามอีกช่องหนึ่งเด้อนะครับช่อง Sor phattanachai ภาษาไทยครับสจุดพัฒนาชัยครับเป็นภาษาไทยเนาะครับฝากไปกดติดตามช่องนั้นเดี๋ยวผมสีลงให้ไล่นะครับ ลงให้ไล่แล้วก็ อ่าหลังเกมไว้ในช่องนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวพอกันครับพอกันคลิปต่อไปเนาะ